ตอนที่ 2อาถรรพ์คืนจันทร์ดับ เสียงหอบหายใจที่เร็วปานควายเสาหาน้ำของข้าพเจ้าทำให้พรานบุญส่งและนายเชาเหลียวมามองหลายครั้งด้วยความเป็นห่วง แม้ไม่ต้องบอกออกมาเป็นคำพูดข้าพเจ้าก็สัมผัสได้จากท่าทางและกิริยาโดยรวม จากแรกเริ่มทั้งคู่ก้าวฉับๆเดินด้วยความเร็วสุดเท่าที่จะเร็วได้ต่างว่าข้าพเจ้าบอกว่าอยากวิ่งก็วิ่งเถอะ น่ากลัวจะเห็นเพียงแค่ฝุ่นเท่านั้น แต่เมื่อเห็นอาการของข้าพเจ้าที่บอกเป็นในๆว่าหากไม่พักเสียเดี๋ยวนี้ข้าพเจ้าจะทิ้งดิ่งลงนอนมองฟ้าแล้วนะ ทั้งคู่จึงชะลอฝีเท้าลงกระทั่งพรานบุญส่งสุดจะทนกระมังจึงได้เปรยขึ้นลอยๆพักกันตรงนี้สักเดี๋ยวเถอะกินน้ำกินท่ากันก่อนประเดี๋ยวหายใจไม่ทันเป็นลมล้มพับเข้าเรื่องมันจะยุ่ง นั่นราวกับเป็นเสียงสวรรค์แม้ข้าพเจ้าจะรู้สึกไม่ใคร่สู้ดีที่ตนเองต้องเป็นตัวถ่วงแต่หากไม่พักมันจะถ่วงหนักกว่านี้ ท่ามกลางความมืดของผืนป่าข้าพเจ้าแลเห็นเงายุกยิกของพรานบุญส่งพร้อมเสียงกอกแกกแสกสาก ครู่ต่อมากองไฟก็ถูกก่อขึ้น เมื่อมีแสงสว่างข้าพเจ้ารู้สึกถึงกำลังใจที่เพิ่มมาเป็นกอง แต่แล้วความรู้สึกดีๆกลับดิ่งวูบลงเหว เมื่อแลเห็นความกังวลผ่านสีหน้าและแววตาของพรานบุญส่งอย่างชัดเจน ย้อนคิดไปถึงคำที่เขาเคยพูดไว้เรื่องคืนเดือนดับและเหตุการณ์ที่ผ่านมาราวพักใหญ่ๆ ข้าพเจ้าก็พอจะเข้าใจได้หากเขาจะมีความตึงเครียดเช่นนั้น ทว่า ด้วยเหตุใดกันไอ้ความตึงเครียดของเขาจึงไม่มีทีท่าจะทุเลาลงกลับยิ่งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเช่นนี้ มีอะไรหรือเปล่าพราน ข้าพเจ้าตั้งกระทู้ถามออกไปตรงๆและหวังว่าเขาเองก็จะตอบกลับมาตรงๆเช่นกัน ไม่ดีครับท่านถ้าจะไม่ดีเสียแล้ว ก็อะไรเล่าที่ว่าไม่ดี ข้าพเจ้าตั้งกระทู้ซ้ำนึกขุ่นใจน้อยๆที่เขาไม่พูดให้มันจบๆประโยคไปเสีย เราเดินวนอยู่ในป่านี้ไม่ตลอดเลยครับพี่ชาญพี่เห็นจอมปลวกนั่นไหม เราผ่านมันมา 3-4 รอบแล้วพี่ไม่รู้ตัวเลยหรือ หากจะมีคำใดที่เหมาะสมกับอาการของข้าพเจ้าขณะนี้ คงมีเพียงคำว่าเงิบเท่านั้น เป็นไปได้หรือที่เราจะเดินท่อมๆร่วม 2-3 ชั่วโมงโดยที่ไม่ทะลุออกไปไหนเลย และมาถึงตรงนี้ข้าพเจ้าก็สะอึกในความคิดของตัวเอง 2-3 ชั่วโมง ไม่ต้องมองผมแบบนั้นหรอกครับท่านนายอำเภอผมเองก็ยังงงอยู่ว่าหลงได้ยังไง เราจับทิศมุ่งลงใต้ตลอด และผมก็มั่นใจว่าไม่ได้พาเดินเป็นวงกลม ต้นไม้ต้นตอกเมื่อเดินผ่าน ก็จะไม่มีเหมือนกันเลยสักต้น แต่ไม่รู้อีท่าไหนถึงพาวนกลับมาตรงนี้ทุกทีไปสินะ พรานบุญส่งครวญ ข้าพเจ้าจับความจริงใจไร้การโป้ปดของเขาได้ในทุกคำพูด หรือว่าไอ้ผีพวกนั้นมันจะเล่นงานเราอีก เป็นแบบนั้นหรือเปล่าพราน ไหนมันอยู่ไหนโอ้มาสิวะพ่อจะยิงให้ไส้แตกตายไปอีกรอบเลยทีเดียว ไม่หรอกครับท่าน พรานบุญส่งค้าน น่าจะเป็นอย่างอื่นเสียมากกว่าผีพรานที่ท่านเห็นนั่นน่ะเป็นแค่น้ำจิ้ม เขาโผล่มาโดยไม่ได้ตั้งใจ โผล่มาตามชะตาของเขาโผล่มายิงกันตายอยู่ร่ำไป แต่ไอ้ที่เรากำลังหลงวนเวียนอยู่นี่นะไม่ใช่ฝีมือของพวกเขาหรอก มันเป็นเพราะอาถรรพ์ของคืนเดือนดับนะครับ เป็นอีกครั้งที่ข้าพเจ้านึกอยากรู้เรื่องอาถรรพ์คืนเดือนดับและดูท่าครั้งนี้ คงเป็นเวลาเหมาะที่สุดแล้ว ราวกับจะรู้ใจพรานบุญส่งเอ่ยปากบอกทันที เสียงข้าพเจ้ายังมิทันได้ล่วงล้ำออกมาจากปากเลยสักแอะ <sighs> สูบยาสักมวนก่อนนะท่าน ผมจะเล่าให้ฟัง ไม่รู้ว่าท่านเป็นคนยังไง กลางป่ากลางเขาซ้ำยังเป็นกลางคืนดันอยากฟังเรื่องอาถรรพ์เสียได้ เป็นคนอื่นเขาขยาดจนแค่เปิดหัวก็ด่าลั่นแล้ว นั่นน่ะสิผมเองก็แปลกใจ ผีนี่ยังไงกัน ไม่กลัวบ้างหรือผีสางอาถรรพ์ป่านะ ถึงจะป่าเล็กป่าน้อยป่าโปร่งมันก็มีนาขนาดป่าละเมาะข้างบ้านนึกอยากจะมีมันก็ยังมีเลย กลัวสิ ข้าพเจ้าตอบทันทีโดยไม่ต้องคิดแต่จะให้ทำยังไง ก็ต้องรู้ให้ทะลุปลุโปร่งไปเลยจะได้กลัวถูก ไม่ใช่ว่ากลัวมั่วไปหมด เอาเถอะเรื่องนิสัยใจคอไว้ว่ากันทีหลัง พรานพร้อมเมื่อไหร่ก็เล่ามาแล้วกันส่วนผมพร้อมฟังเสมอ มีเสียงถอนหายใจที่ไม่สามารถจับความรู้สึกได้ว่ากำลังคิดถึงสิ่งใดแววมาจากทั้งนายเชาและพรานบุญทรง พักใหญ่ๆกระทั่งยาสูบหมดมวนและตามด้วยน้ำอีกอึกสองอึกพรานบุญส่งจึงเริ่มเรื่อง มันเป็นเรื่องสมัยนานมาแล้วล่ะท่านนายอำเภอ นานตั้งแต่ปู่ของผมยังเด็กโน่นแล้วกระมัง หรือนานกว่านั้นผมเองก็ไม่แน่ใจ เขาเล่าสืบต่อกันมาเป็นคำเตือนต่อทั้งพรานและชาวบ้านธรรมดา เมื่อใดที่เป็นคืนเดือนดับเมื่อนั้นภูตผีปีศาจจะเถลิงอำนาจ อาถรรพ์ร้ายมากมายจะผุดขึ้นที่นี่ที่นั่นเป็นดอกเห็ดฉะนั้นทางที่ดีคืออยู่แต่ในบ้านฟ้าสางเมื่อไหร่ค่อยออกมาเท่านี้แหละครับ เท่านี้ ครับเท่านี้ พรานบุญส่งย้ำอีกครั้งเมื่อข้าพเจ้ายิงคำถามราวกับไม่เชื่อหูซ้ำน้ำเสียงยังส่อถึงความผิดหวังอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ ท่านต้องการอะไรอีกล่ะครับ ขอแบบที่มันเป็นรูปธรรมหน่อยได้ไหมล่ะพราน ขอแบบละเอียดละเอียดให้ผมเห็นภาพ ยังเคยมีใครไหมที่ต้องเผชิญหน้ากับอาถรรพ์คืนเดือนดับ แบบจะๆจังๆที่ไม่ใช่เราขณะนี้นะ มีไหม ไอ้ที่พรานพูดมานั่นน่ะเขาไม่ได้เรียกว่าเรื่องเล่าแต่มันเป็นการสรุป ข้าพเจ้าเริ่มพื้นเสีย อ๋อต้องการฟังอะไรแบบนั้นก็ไม่บอกเสียตั้งแต่ทีแรก พรานบุญส่งว่าขยับเขยื้อนการนั่งให้เข้าที่ ไอ้คนที่เจอกับอาถรรพ์คืนเดือนดับน่ะมี ทั้งตายและก็ไม่ตาย ผู้ที่พรานบุญส่งพูดถึง ผู้ที่เขายกออกมาเล่าให้ฟัง ข้าพเจ้าไม่คิดว่าจะเป็นคนใกล้ตัวเขาเลยแม้แต่น้อย พรานบุญส่งบอกว่าพ่อและลุงของเขาคือบุคคลที่ว่า พ่อและลุงของเขาคือคนที่พบเจออาถรรพ์คืนเดือนดับและรอดเพียงคนเดียว ข้าพเจ้านิ่งฟังด้วยอาการทั้งตั้งใจและรู้สึกผิด ไม่กล้าถามออกไปว่าคนที่รอดใช่พ่อของเขาหรือไม่ ปล่อยให้เรื่องราวมันถูกเฉลยด้วยตัวมันเอง เหตุการณ์ที่ว่าเกิดขึ้นเมื่อราวๆ5 ปีก่อนไม่ขาดไม่เกิน คืนนั้นก็เป็นเช่นคืนนี้ อยู่ในช่วงเวลาที่พระจันทร์ดับตามประสาชาวบ้านแถบนี้ใช้เรียกขาน คืนนั้นเป็นที่รู้กันว่าไม่ควรออกจากบ้าน ทว่าพรานบุญมีบิดาของพรานบุญส่งและพรานบุญช่วยผู้เป็นพี่ชายจำต้องฝ่าฝืนทั้งความกลัวคำเตือนและกฎของหมู่บ้าน ด้วยว่าทั้งคู่ออกมานั่งซากกันตั้งแต่คืนก่อนหน้านั้น ชาวบ้านเคราะห์ร้ายถูกเสือตบตายลากซากศพมาหมกไว้โดยยังไม่ทันได้กิน มันเป็นดังเรื่องเล่าดังนิยายเกี่ยวกับป่าหลายๆเรื่องที่ข้าพเจ้าเคยได้ยินได้ฟังหรืออ่านผ่านตา ส่วนใหญ่แล้วเหตุการณ์มักดำเนินไปเช่นนี้โดยตลอด และสุดท้ายเสือที่ลากเอาคนไปกินก็ไม่พ้นสมิงสางเสือปีศาจ และมักถูกกำราบด้วยพรานมือฉมังที่มากด้วยอาคมและทักษะการเอาชีวิตรอดในป่า ทว่า กับเรื่องที่เกิดขึ้นนี้มันไม่ใช่ เสือที่ลากเอาชาวบ้านเคราะห์ร้ายไปกินนั้นเป็นเพียงเสือธรรมดา และชาวบ้านเคราะห์ร้ายที่ว่านั้นเล่า ก็เป็นต้นเหตุให้ตนเองตาย ตามปกติแล้วมนุษย์เราเมื่อเจอสัตว์หน้าขนมีเขี้ยวมีเล็บซ้ำยังดุร้าย สิ่งแรกที่คิดได้คือต้องหนี เช่นเดียวกับสัตว์เหล่านั้น หากไม่ใช่ว่าถูกปองร้ายหรือทำอันตรายก่อน มันเองก็ไม่คิดจะสังหารมนุษย์เช่นกัน เรียกว่าต่างคนต่างไปนั่นแหละถึงจะถูก แต่ชาวบ้านคนนั้นไม่ทราบไปกินดีมีหัวใจเสือที่ไหนมา ตนเองกับเมียไปเก็บเห็ดแล้วบังเอิญพบเสือเข้าแทนที่จะพากันหนีหรือเลี่ยงไปอีกทาง ตัวคนตายเกิดอุตริเดินดุ่มตามเสือใหญ่ที่ลัดเลาะหายไปกับพุ่มไม้ใบหนา โดยพกเพียงมีดเล่มเล็กๆสำหรับตัดตีนเห็ดไปเล่มเดียว ความอหังการและประมาทเป็นหนทางสู่ความตาย นั่นเป็นความจริงหาใช่วาทกรรมสวยหรูระรื่นหูเท่านั้น ชาวบ้านเคราะห์ร้าย เดินตามเสือไป ฝ่ายเมียก็เดินตามหลังอีกทีและพยายามรั้งให้ล้มเลิกความคิดเสีย แต่แล้ว มันก็ไม่ทันการ ดังชะตาของเขาขาดหรือจะเป็นด้วยเหตุใดก็มิอาจทราบได้เสือตัวนั้นเกิดหันหลังมาคำรามขู่แยกเขี้ยวหวังจะให้กลัวแต่เขาไม่กลัวพุ่งเข้าใส่ร้องยักยักกวัดแกว่งมีดบางเล่มยาวไม่ถึงฝ่ามือหมายจะปลิดชีพเสือแล้วเลาะหนังเอากลับไปแปะฝาบ้านเสริมบารมีกระมัง ข้าพเจ้าก็ยังสงสัย เป็นแบบนั้นมีหรือจะเหลือเสือใหญ่คำรามโฮกเหวี่ยงอุ้งเท้ากลางกรงเล็บตบเข้าที่หน้าครั้งเดียวจอดสนิทหน้าเวอะคอหักตายคาที่ไม่มีเสียงร้องสักแอะเดียว และมันก็ลากร่างอ่อนปวกเปียกของผู้โง่เขลาหายเข้าไปในป่าต่อหน้าต่อตาเมียที่ทั้งตกใจระคนเสียใจจนทำอะไรไม่ถูก เบิกตาโพลงไม่กรีดร้องไม่มีน้ำตาเดินดังคนไร้วิญญาณกลับบ้าน เมื่อคนอื่นซักถามเท่านั้น ถึงเพิ่งจะปล่อยโฮบอกเล่าเรื่องราวทุกอย่างด้วยอาการสะอึกสะอื้น และในวันเดียวกันนั้นพ่อและลุงของพรานบุญส่งจึงถูกขอร้องกึ่งไหว้วานให้ตามไปเอาร่างไร้วิญญาณของชาวบ้านผู้นั้นกลับมา แน่ละมันก็ต้องพ่วงอย่างอื่นเข้าไปด้วยเอาศพกลับมาอย่างเดียวประเดี๋ยวก็เกิดเหยื่อรายใหม่ เสือกินคนจะตั้งใจหรือไม่ลองได้ลิ้มรสเนื้อและเลือดของสัตว์ไร้เขี้ยวเล็บฉลาดแต่วางแผน เช่นมนุษย์เข้าไปสักครั้งแล้วมันย่อมติดใจเหยื่อเก่าหายก็ล่าเหยื่อใหม่และจะมีเหยื่อใหม่อีกเรื่อยๆตราบใดที่มันยังไม่ถูกกำจัด พลานบุญส่งพยายามค้านเพราะหากออกป่าในยามนั้นเลยหมายถึงต้องค้างคืน และหากมันไม่เสร็จสิ้นในคืนแรกนั่นหมายความว่าพ่อและลุงของเขาจะต้องอยู่นอกเคหสถานอันเป็นที่ปลอดภัยในคืนจันดับ ซึ่งมันอันตรายกว่าการต้องเผชิญหน้ากับเสือร้ายหรือหมีควายด้วยมือเปล่าเสียอีก ก็แค่ไปพาผัวฉันกลับมาบ้านมันจะไปยากเย็นอะไรขนาดนั้น บุญส่งเองเป็นพรานพ่อกับลุงเองก็เป็นพรานแล้วทำไมถึงแล้งน้ำใจแบบนี้ <laughs> ก็ถ้ามันง่ายทำไมน้าไม่ไปเอามาเอง ตอนที่เห็นว่าผัวน้าตายทำไมไม่ตะเพิดไล่เสือแล้วก็แบกศพออกมาเล่า หรือทำไมไม่ขอให้พรานคนอื่นเข้าไป ทำไมต้องเป็นพ่อกับลุงของฉันด้วย ไอ้บุญส่ง <laughs> การโต้เถียงกันระหว่างบุตรที่เป็นห่วงบิดาและภรรยาผู้สูญเสียสามีส่อแววว่าจะระอุขึ้นเรื่อยๆที่สุดพรานบุญมีก็เข้ามาปรามลูกชายพยายามใช้เหตุผลต่างๆมาอธิบายแต่พ่อ ฉันเองก็เป็นพรานเหมือนกันถึงไม่เก่งเท่าพ่อและลุงก็เถอะ แต่ไม่มีหรอกไอ้ที่ว่าจะตามล่าเสือกินคนให้มันจบในวันเดียว ถึงเจอศพวันนี้พ่อกับลุงก็ต้องนั่งซากรอยิงมันใช่ไหมล่ะ เป็นแบบนั้นแล้วคืนพรุ่งนี้ละพ่อคืนพรุ่งนี้พ่อกับลุงจะเป็นยังไง ไอ้บุญทรง พรานบุญมีขึ้นเสียงเพื่อปรามลูกชายหัวแก้วหัวแหวนความโกรธความโมโหและความกลัวทำให้พรานบุญส่งลืมตัวตนที่เป็น ลืมหน้าที่ของพรานไปเสียสิ้น พรานไม่ใช่คนที่แบกปืนเข้าป่าล่าสัตว์เพียงอย่างเดียว แต่พรานมีหน้าที่ช่วยเหลือคนบ้านเดียวกันเมื่อยามคับขันหรือมีเรื่องร้อนใจช่วยเหลือด้วยวิชาพรานที่ตนมีนั่นจึงจะเรียกว่าพรานตัวจริง พรานบุญส่งได้แต่ยืนมองแผ่นหลังของพ่อและลุงลับไปกับทิวไม้ เขาจำเป็นต้องอยู่ปลอบใจแม่และป้าที่บ้าน ส่วนภรรยาคนตายนั้นเมื่อรู้ว่าร่างไร้วิญญาณของสามีจะต้องไม่นอนหนาวเยือกอยู่กลางป่า แทนที่จะขอบอกขอบใจครอบครัวของพรานผู้ออกไปช่วยเหลือ กลับพูดในบางสิ่งบางอย่างที่พรานบุญส่งให้คำนิยามว่าพูดหมาหมาได้หน้าตาเฉย จะขอบใจก็ต่อเมื่อพาผัวฉันกลับมาแล้วนั่นแหละ ว่าแล้วนางก็สะบัดก้นเดินสะอื้นไห้กลับบ้านโดยมีเหล่าญาติคอยปลอบโยน เล่าถึงตรงนี้พรานบุญส่งมีอาการขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน เชื่อผมไหมท่านนายอำเภอ ระยะแค่นั้นผมอยากจะหว่านลูกปลายให้กินสักปลอก รับรองได้หลังนี่พรุนแน่ๆมันน่าช่วยเหลือไม่เล่ากับคนนิสัยแบบนั้น ใจเย็นลงก่อนพราน ต่อไปเล่าต่อไปสิ ข้าพเจ้าว่า ขอไปครับ จากนี้เป็นเหตุการณ์ที่ลุงของผมเล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น ตอนที่แกกลับออกมาพร้อมกับพ่อและผัวของน้าปากหมานั่น ประโยคที่พรานบุญส่งพูดออกมาหาได้ชวนหัวเลยแม้แต่น้อย ในเมื่อแต่แรกเจ้าตัวบอกว่าไปกันสองรอดเพียงคนเดียว และเมื่อครู่เขาเพิ่งบอกว่าเรื่องต่อจากนี้รับฟังมาจากลุง นั่นหมายความว่าผู้ที่ต้องเอาชีวิตไปทิ้งในภารกิจนี้ก็คือพรานบุญมีพ่อของเขาอย่างนั้นหรือ ข้าพเจ้าอยากจะร้องขอให้เขาหยุดเล่าเสียเพราะการเล่าถึงความตายของพ่อนั้นคงไม่น่าอภิรมย์เท่าใดนัก ผู้เล่าต้องสะกดข่มความเจ็บปวดทางใจไว้ขนาดไหน นี่ข้าพเจ้าสอดรู้สอดเห็นมากเกินไปใช่หรือไม่ ทว่า ปากมันกลับหนักเกินกว่าจะเอ่ยออกไปทำได้เพียงนั่งเงียบๆเท่านั้น หลังจากที่พรานบุญมีและพรานบุญช่วยสองพี่น้องไปตามทิศทางที่เมียผู้ตายบอกไว้ ก็ไม่จำเป็นต้องแกะรอยใดๆทั้งสิ้น เสือใหญ่ลากร่างไร้วิญญาณของเหยื่อไปจนหญ้าราบเป็นเทือก รอยเลือดซึ่งบางจุดเพิ่งหนืดจับเป็นก้อนบางจุดบางหน่อยก็แห้งแล้วมีให้เห็นได้ชัดถนัดตา รอยรากที่ว่าพาสองพรานมุ่งหน้าไปตามทิศตะวันตกอันเป็นหุบเหวลึก แต่ก่อนจะถึงนักล่าแห่งพงไพรกลับทิ้งซากเอาไว้อย่างนั้น เขี่ยใบไม้แห้งหาเศษกิ่งไม้มาสุมเอาไว้หยาบๆ จุดที่ทั้งคู่พบศพอยู่ห่างจากหน้าผาอันจะพาไปสู่ก้นเหวดำมืดเพียง 2-3 เส้นไม่เกินนั้น มันผิดวิสัยของเสือทั่วไปที่จะซ่อนเหยื่อในที่ที่สัตว์กินซากอื่นจะเข้าไม่ถึงโดยง่าย และมักจะซ่อนศพเอาไว้มิดชิดพอสมควร แต่นี่ราวกับเหยื่อที่มันลากมาไม่มีค่าพอให้ปกป้อง ราวกับว่ามันฆ่าเพราะรำคาญใจและลากศพมาไกลรวม 2-3 กิโลเพียงเพื่อจะทิ้งไว้เฉยๆเท่านั้น อย่างไรเสียก็คงปล่อยไว้แล้วเอาศพกลับไปเลยไม่ได้ เป็นอย่างที่พรานบุญส่งว่าทุกประการ ทั้งคู่หาต้นไม้เหมาะๆเพื่อที่จะนั่งซาก เวลาบ่ายแก่เต็มทน ดวงตะวันคล้อยต่ำอ่อนแสง ฉะนั้นการขัดห้างจึงไม่ต้องคำนึงถึง นั่งบนคาคบเกาะกิ่งกอดลำต้นเป็นลิงเป็นข้างก็พอ ความลำบากเกิดขึ้นอีกประการ เมื่อต้นไม้อันเหมาะสมคือสูงและแข็งแรงพอและอยู่ใต้ลม ดันห่างออกไปเกือบ30 เมตร ฉะนั้นหากเสือเจ้าของเหยื่อเปลี่ยนใจกลับมากินคืนนี้ ทั้งคู่จะต้องใช้สายตาอย่างหนักในการเพ่งฝ่าความมืด ไอ้จะหวังพึ่งเสียงกรอบแกรบก็ยากเหลือแสน ระยะไกลเกินไป และจะสุ่มสี่สุ่มห้าเปิดไฟฉายบ่อยๆก็ไม่เข้าที เสือมันจะรู้ตัว แม้อะไรอะไรจะไม่เอื้ออำนวย แต่มันเป็นทางเลือกเดียวเท่านั้น ก่อนพลบค่ำเล็กน้อย สองพรานพี่น้องก็ขึ้นไปนั่งบนคาคบเรียบร้อย และทำเพียงแค่รอเวลาเท่านั้น ค่ำคืนแรกผ่านไปโดยไร้วี่แววว่าเสือจะเข้ามากินเหยื่อ พรานบุญมีและพรานบุญช่วยคิดแบบนั้น ทว่าเมื่อรุ่งสางทั้งคู่กลับต้องตะลึงงัน เศษกิ่งไม้ใบหญ้าที่ถูกเขี่ยคลุมศพเอาไว้กระจัดกระจาย เนื้อหนังของเหยื่อเคราะห์ร้ายแหว่งวิ่นเป็นรอยกัดหายไปเป็นแผ่นเบ้อเร่อ ศพอยู่ในสภาพที่อุจาดตาเป็นที่สุด นอนบิดเบี้ยวผิดรูปน่าสมเพชเวทนา ที่สำคัญร่องรอยของผู้ที่เข้ามากินซากไม่ใช่อย่างอื่น เป็นเสือแน่นอน แม้ดินจะแข็งแต่รอยเท้าของมันที่ย่ำเลือดศพไว้เป็นเทือกเด่นชัดเสียยิ่งกว่าอะไร หนำซ้ำมันยังนอนคลุกเศษเลือดเศษเนื้ออยู่เป็นครึ่งค่อนคืนกระมัง ไม่ก็ลุกออกจากบริเวณนั้นก่อนรุ่งสางไม่กี่มากน้อย หญ้าที่ยุบราบบางตอนเพิ่งจะดีดยอดขึ้นด้วยซ้ำ มันเข้ามากัดกินซากโดยที่สองพรานไม่รู้เรื่องเลย ทั้งที่ตลอดคืนทั้งคู่ไม่ได้หลับ และลมยังพัดมาตลอดแต่กลับไม่มีใครกระสากลิ่นสาบของมันเลยแม้แต่น้อย เมื่อเป็นเช่นนี้ก็ป่วยการที่จะนั่งซากยังไม้ใหญ่ต้นเดิม ระยะมันไกลเกินไป ไกลจนทั้งคู่ซึ่งนับว่าเป็นพรานที่ใครๆต่างก็นับหน้าถือตาไม่รู้เรื่อง ฉะนั้นคราวนี้ต้องเปลี่ยนแผน เสี่ยงหน่อยแต่มันจำเป็น พรานบุญมีและพรานบุญช่วยจะผูกซุ้มนั่งพื้นแทน หากพรานคนใดได้ยินแบบนั้นก็ต้องคิดว่าทั้งคู่ไม่บ้าก็กล้าเกินคน เพราะการนั่งซากโดยการผูกซุ้มกับดินซึ่งเรียกได้เต็มปากว่าไร้ซึ่งความปลอดภัยนั้น เท่ากับการฆ่าตัวตายชัดๆหากสวรรค์เข้าข้างเสือมาเหนือลมก็ดีไป แต่หากมันเกิดอุตริอยากเดินอ้อมมาทางใต้ลมเล่าจะเกิดอะไรขึ้น แม้เสือจะเป็นสัตว์จมูกไม่ดีแต่มีหรือจะไม่รู้ว่ามีมนุษย์เลือดอุ่นถึงสองคนนั่งซุ่มอยู่ไม่ห่างจากซากเหยื่อของมัน แม้แต่ตัวข้าพเจ้าที่หาใช่พรานผู้ชำนาญไพรยังกล้าบอกได้ว่า ไม่มีทางเพราะสัญชาตญาณสัตว์ป่าเฉียบคมกว่ามนุษย์ไม่รู้ตั้งกี่เท่า พรานบุญมีและพรานบุญช่วยกลับขึ้นไปยังคาคบไม้ต้นเดิมเพื่อมองหาทำเล การแลจากที่สูงย่อมดีกว่า และแล้ว สถานที่ที่ค้นหาก็ปรากฏแก่ตา มันเป็นเนินดินตอนหนึ่งอยู่ทางขวามือของศพห่างออกไปสัก10 กว่าเมตรเท่านั้น ด้านหลังเป็นกอหวายสลับเฟิร์นใบมะขาม ถัดออกไปเป็นยางนาขึ้นสลับต้นสักซึ่งกำลังทิ้งใบจนเต็มลาน ฉะนั้น ต่อให้เป็นหนูหากเข้ามาจากด้านนั้นทั้งคู่ก็ต้องได้ยินส่วนด้านหน้านอกจากจะเป็นเนินสูงพอให้นั่งแล้วพาดปืนยิงได้พอดียังมีกลุ่มกอหวายอีกราว10ที่ขึ้นครึ้มบดบังจนหากไม่สังเกตดีๆอย่างไรก็ไม่มีทางเห็นซ้ำจุดนั้นลมยังพัดมาเป็นระยะ ทนกลิ่นศพเอาหน่อยแต่ภาษีที่จะได้ไอเสือหรืออีเสือร้ายย่อมมีมากกว่านั่งอยู่บนคาคบที่เดิม เมื่อตกลงกันได้แล้วทั้งคู่จึงพากันย้ายที่โดยไว ทุกย่างก้าวเป็นไปด้วยอาการเงียบกริบจนกระทั่งพากันไปนั่งซุกตัวอยู่ในร่องหลังเนิน และอยู่ตรงนั้นไม่ลุกไปขี้ไปเยี่ยวตลอดทั้งวัน กลิ่นศพแรงเกินไปจนไม่นึกอยากอาหาร ข้าวห่อตั้งแต่เมื่อวานซึ่งเป็นข้าวเหนียวกับเนื้อเค็มไม่ถูกแตะต้อง จะหมดไปก็เพียงน้ำดื่มเท่านั้น หลายครั้งที่ความหวังและดูจะเป็นจริงตั้งแต่กลางวันแสกๆเสียงคำรามคลางเครือและกลิ่นสาบอันเป็นอัตลักษณ์ประจำตัวของเสือ แว่วมาจากทิศฝั่งตรงข้าม ทว่ายังมองไม่เห็นตัวกันก็เท่านั้น ความลิงโลดเพราะหาสถานที่อันคิดว่าเหมาะที่สุดทำให้ทั้งคู่ลืมเลือนเรื่องวันเวลา กระทั่งย่ำค่ำมาเยือนนั่นเองจึงเพิ่งนึกได้ คืนที่สองนี้เป็นคืนจันทร์ดับคืนอาถรรพ์คืนที่ไม่ควรอยู่นอกบ้าน แต่จะทำอย่างไรได้เล่า ในเมื่อพายเรือมาครึ่งทางแล้วจะกลับตอนนี้มีแต่เสียกับเสีย เวลาน้อยเกินไปกว่าจะถึงหมู่บ้านและยังต้องมากังวลเรื่องเสือกินคนซึ่งชัดเจนแล้วว่ามันชอบเนื้อมนุษย์ ที่ทำได้ก็มีเพียงต้องเสี่ยงดูสักครั้งไม่แน่ว่าอาถรรพ์คืนจันดับอาจเป็นเพียงเรื่องเล่าก็เป็นได้ พรานบุญมีคิดเช่นนั้นและพรานบุญช่วยเองก็ปลอบใจตนเองในแบบเดียวกัน ความมืดโรยตัวลงมาปกคลุมทั่วอาณาบริเวณพร้อมๆกับอากาศที่จะเยือกเย็นผิดปกติ มันเย็นเฉียบกว่าคืนที่ผ่านมา ป่าทั้งป่าเงียบกริบวังเวง จะเป็นไปด้วยอุปทานหรือความจริงก็ไม่อาจทราบได้ พรานสองพี่น้องเหลียวหน้าเหลียวหลังอยู่บ่อยครั้งจนคอแทบเคล็ด เพราะประเดี๋ยวมีเสียงแสกสากจากตรงนั้นประเดี๋ยวก็มีเสียงหัวเราะคิกคักเล็กแหลมจากตรงนี้ กันหะเนหะกันนะพุทธังกันนะธัมมังกันนะสังฆังสรณังคัจฉามินะปิดนะป้องนะล้อมนะกัน อัมมาพะพักโขมาตาปิดตาพุทธังปิดนวทวาราธัมมังปิดนวทวาราสังฆังปิดนวทวารา พระพุทธเจ้าแผลงฤทธิ์ปิดด้วยนโมพุทธายะ อุทธังอัตโทอสังวิสุโลปุสะภุพะ โทอุทธังอัตอิติปิโสพุทโธภควาติ พลานบุญช่วยหลับตาว่าคาถาปิดทวารกันเอาไว้ก่อน ชะดีชะร้ายถ้าไอ้ที่โผล่มาไม่ใช่เพียงแค่เสืออย่างน้อยก็ช่วยให้อยู่รอดปลอดภัยได้บ้าง อิติอรหังอรหังภควาสัมมาสัมพุทโธทุสะนะโสนโมพุทธายะกัมมโตวิชินังภวังจุติ ฝ่ายพรานบุญมีน้องชายเสริมด้วยคาถาคุ้มภัยอีกชั้นหนึ่ง ตามจริงแล้ว ธรรมเนียมพรานของบ้านนี้เครื่องรางของขลังเขาไม่ให้พกเข้าป่าด้วยซ้ำไปเพราะถือว่ามันจะขึด มันจะไม่ได้สัตว์ ส่วนพระคาถาต่างๆที่พรานมีติดตัวนั้นเอาไว้ใช้ก็ต่อเมื่อยามจำเป็น ซึ่งพรานทั้งคู่เล็งเห็นแล้วว่าเวลานี้เหมาะสมที่สุด กันเอาไว้ดีกว่าต้องมาแก้ทีหลัง วัวหายล้อมคอกมันย่อมไม่เกิดผลดีใดๆยิ่งเวลาล่วงผ่านจากยามค่ำเป็นยามดึกบรรยากาศยิ่งแสดงความกดดันอย่างเห็นได้ชัด ป่าทั้งป่าที่ว่าเงียบอยู่แล้วก็ยิ่งเงียบไปกันใหญ่ อากาศที่หายใจเข้าไปเลี้ยงปอดยิ่งเย็นจัดจนแสบไปทั้งโพรงจมูก พรานบุญช่วยสังเกตว่าน้องชายของตนมีอาการไม่สู้ดีมาสักพักใหญ่ๆแล้ว กระสับกระส่ายชอบกล ที่สุดเมื่อความสงสัยมันดันจนถึงขีดสุดจึงเอ่ยถามออกไป และคำตอบที่ได้รับก็เล่นเอาผู้ถามถึงกับขนลุกวาบเย็นไปทั้งไขสันหลัง ฉันเห็นคนที่ตายแล้วเดินเพ่นพ่านไปทั่วเลยพี่บุญช่วย ทั้งที่เรารู้จักและก็ไม่รู้จัก พวกนั้นเดินสวนกันไปสวนกันมา อ้อมหน้าอ้อมหลัง บางคนผ่านเราไปแบบเอื้อมมือก็แตะถึงแต่ดูท่าจะไม่รู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ ไม่ทราบว่านั่นจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายเมื่อพรานบุญช่วยถามว่าตอนนี้คนตายที่ว่ายังอยู่ไหม พรานบุญมีตอบแบบไม่ต้องคิดยังอยู่ คันแล้วเจ้าตัวก็ยกมือขึ้นอุดปากพี่ชายแสดงท่าทีหวาดกลัวอย่างที่พรานบุญช่วยไม่เคยพบเห็นมาก่อนตรงหน้าเขานี้หาใช่ใครอื่น คือพรานบุญมีที่สามารถเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งจอมพรานก็ยังได้ แต่เวลานี้กลับเบิกตากว้างตัวสั่นหายใจถี่น้ำตาคลอหน่วยแสดงอาการหวาดกลัวราวกับไม่ใช่ตัวของเขาเสียอย่างนั้น มันไปแล้วพี่มันอ้อมไปแล้วเมื่อครู่มันมองเข้ามาทางเราเหมือนจะจับพิรุธได้กระมัง ถ้าต้องนั่งอยู่แบบนี้ทั้งคืนจะไหวหรือ ไม่ต้องถามเลยว่าจะยิงเสือได้ไหมแค่บังคับตัวเองให้หายใจเป็นปกติฉันยังทำไม่ได้เลย จิตหลุดไปแล้วกระมังน้องกู พรานบุญช่วยคิดในใจเพราะจากที่เห็นพรานบุญมีสิ้นลายอย่างสิ้นเชิงทว่าจู่ๆพรานบุญมีเกิดเบิกตากว้างขึ้นอีกมองข้ามไหล่พรานบุญช่วยแล้วอุทานออกมาเสียงแหบพร่าแผ่วเบาขาดห่วงไอ้บุญส่ง มันมาทำอะไรที่นี่ พรานบุญช่วยผวาอีกเป็นครั้งที่สองเมื่อพรานบุญมีโผล่ถึงบุคคลที่ไม่ควรมาอยู่ยังที่แห่งนั้นในเวลานั้นๆได้เหลียวกลับไปเห็นแต่ความมืดเท่านั้นในทิศทางที่ว่าถึงอย่างนั้นพรานบุญมีก็ยังดึงดันจะลุกไปให้ได้ และยังมีทีท่าร้อนรนหนักอีกด้วยพร้อมกับการตะโกนลั่นดังคนบ้าไม่ไม่อย่านะอย่านะเว้ยนั่นลูกกู เกิดอะไรขึ้นไอ้บุญมี พรานบุญช่วยตระหนกตามไอ้ผีหาพวกนั้นสิพี่มันจับไอ้บุญส่งไว้เป็นลูกเป็นหลานกันแท้ๆเอ้าเฮ้ยอย่านะเว้ยเอ้าเฮ้ย คราวนี้พรานบุญมีลุกพรวดสะบัดพี่ชายจนล้มหงายตะโกนเปล่าๆว่าผีจับลูกชายเอาไว้ให้ไปเป็นเหยื่อของเสือ พรานบุญช่วยลุกขึ้นได้ก็มีอันขนลุกวาบเพราะเสียงคำรามของเจ้าป่า ตัดสินใจหันไปฉายไฟพร้อมปืนในมือ ภาพที่เห็นเล่นเอาเอ็นใหญ่900เอ็นน้อย 9,000 ยึดกันแน่นหนึบขยับไม่ได้พรานบุญมีกำลังวิ่งตรงเข้าไปหาเสือใหญ่โดยไร้อาวุธใดๆ มีดพรานสักเล่มก็ไม่มีและที่สำคัญเพียงไม่กี่วินาทีมันไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไงตั้งแต่เมื่อไรเหตุใดเขาไม่รู้ตัว ไอ้บุญมีอย่าไป ป่วยการพรานบุญมีไม่ฟังคำใดๆทั้งสิ้นวิ่งสุดกำลังตรงเข้าไปหาเสือร้ายที่ยืนแยกเขี้ยวโดดๆอย่างบ้าบิน ไม่มีทางอื่นพรานบุญช่วยตัดสินใจหักคอปืนดีดปลอกลูกเก้าทิ้งยัดลูกสลักเข้าไป ยกปืนขึ้นประทับบ่าเล็งไปยังแสกหน้าของเสือร้ายที่เวลานี้คุดคู้หมอบเตรียมกระโจนเข้าใส่น้องชายด้วยอาการประณีต20 หลา15 หลา10 หลา อีกเพียงไม่ถึง10 หลาก่อนที่เสือร้ายและน้องชายจะถึงตัวกันพรานบุญช่วยตัดสินใจเหนี่ยวไกส่งกระสุนลูกโดดขนาดปลายนิ้วชี้ออกไปหมายเจาะแสกหน้า ในชีวิตพรานของเขาไม่เคยพลาดระยะใกล้ระยะไกลขอแค่ลูกปืนไปถึงสัตว์ร้ายตัวไหนสัตว์ป่าตนใด ลั่นเปรี้ยงเมื่อไหร่เป็นดาวดิ้นแต่ไม่ใช่ครั้งนี้ เสือร้ายขยับเบี่ยงตัวในเสี้ยววิกระสุนก็พลาดเป้าไม่ถูกตัวมันเลยด้วยซ้ำ และร่างของพรานบุญมีก็มีอันหงายเงิบเพราะมันกระโจนใส่อาปากงับเข้าที่คอหอยทีเดียวกระดูกกระเดี่ยวข้อต่อลำคอลั่นดังคลึก และแล้วร่างของพรานบุญมีบิดาของพรานบุญส่ง ก็อ่อนยบปานเทียนไขถูกความร้อน มันคาบเหยื่อรายที่สองหายไปต่อหน้าต่อตา พรานบุญช่วยทำอะไรไม่ได้เลย โปรดติดตามตอนต่อไป